คาดอีกไม่กี่วัน นช.ทักษิณ ถูกส่งกลับคืนเรือนจำ ปฏิบัติการฟ้าใส แลกด้วยความเชื่อของสังคม จตุพรปลอบทักษิณ อาการเครียด อ่อนเพลีย เป็นชีวิตนักโทษใหม่ ไม่เคยติดคุก ขณะที่แรงบีบสังคม โหมขยายกดดัน โรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ ปปช.กังขาป่วยจริง คาดอีกไม่กี่วัน ถูกส่งกลับเรือนจำ ถูกคุมขัง อาคารพยาบาลแดนเจ็ด ชี้ ปฏิบัติการฟ้าใส ให้ในสิ่งต้องการครบ แต่ต้องแลกด้วยความเชื่อของสังคม สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากร คณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ รายการประเทศไทยมาก่อน ตอนไม่ง่าย โดยระบุว่า ทักษิณชินวัตร เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจว่า คงหนีไม่พ้นแรงกดดัน และอาจถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะทุกเรื่องเป็นไปด้วยความสงสัยกับการอ้างป่วยสี่โรค จนต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ขณะนี้กระแสสังคมไปไกลมาก ถึงขั้นถ้าความจริงปรากฏว่า กลายเป็นคนละเรื่องกับการส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว มันจะเกรงว่า ตอนออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย เพราะคนในสังคม ตั้งแต่ต้นที่เข้าเรือนจำ แล้วส่งมาโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งทั้งหมดนี้ อยู่ในกระบวนการปฏิบัติการฟ้าใส โดยให้ทำอะไรตามใจก็ได้ แล้วแต่อยากจะทำ นายจตุพรกล่าวว่า นักโทษใหม่ไม่เคยเข้าคุก ย่อมเป็นธรรมชาติ เมื่อเข้าไปอยู่เรือนจำครั้งแรก ย่อมมีความเครียดและนอนไม่หลับ เนื่องจากร่างกายต้องปรับสภาพกับสภาพแวดล้อมกันใหม่ อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลราชทัณฑ์และสถานพยาบาลเรือนจำแดนเจ็ด สามารถรับมือความเครียดของนักโทษได้อยู่แล้ว ส่วนการยื่นเรื่องขออภัยทานโทษนั้น นายจตุพรกล่าวว่า แม้เป็นสิทธิ์ของนักโทษ สามารถจะกระทำได้ แต่จะมีคนร้องคัดค้านเช่นกัน อีกอย่างการได้รับอภัยโทษนั้น หากว่ากันตามระเบียบทั่วไปของกรมราชทัณฑ์แล้ว ต้องได้หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะต้องติดคุก หนึ่งในสามของโทษเสียก่อน รวมทั้งระบุว่า ระเบียบการอภัยโทษที่แก้ไขใหม่นั้น จะมีสองช่องทาง คือต้องรับโทษหนึ่งในสาม หรือรับโทษมาแล้วแปดปี ถ้านักโทษเข้าเกณฑ์ไหนก่อนต้องยึดตามระเบียบนั้น ส่วนทักษิณยังไม่เคยรับโทษมาเลย จึงต้องติดคุกหนึ่งในสามก่อน จึงจะได้รับอภัยโทษ ดังนั้น ตามเส้นทางขออภัยโทษจึงไม่ได้มาง่ายๆเลย อีกทั้งเมื่อนายเศรษฐาเป็นนายก และตามขั้นตอนแล้ว รัฐบาลจะเขียนความเห็น ไปประกอบกับพระบรมราชวินิจฉัย เพราะมีความยากอย่างยิ่ง ในคดีเกี่ยวพันกับการทุจริต ซึ่งไม่มีนักโทษคนใดเลย เคยได้รับการอภัยโทษ เมื่อทักษิณกลับเข้ามาติดเบ็ดแล้ว และยังได้ทำตามความอยากของปฏิบัติการฟ้าใส โดยต้องการอยู่ในเรือนจำประมาณ สิบสาม ชั่วโมง แล้วทิ้งร่องรอย ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจไว้ จึงกลายเป็นชนักใหญ่ ถ้าถูกนำตัวกลับไปเรือนจำตามเดิม แม้จะออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจอีก แต่ไม่ง่ายแล้ว ยกเว้นจะป่วยกันจริง ถึงที่สุด ประชาชนตั้งท่าไม่เชื่ออยู่แล้ว นายจตุพรคาดว่า อีกไม่กี่วันจะครบสิบวันรักษาในโรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้น กรมราชทัณฑ์อาจพาตัวทักษิณกลับเรือนจำ เพราะกระทบกระแสบีบกดดันไม่ไหว ซึ่งอาคารพยาบาลแดนเจ็ดที่เตรียมไว้ให้นั้น น่าอยู่กว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เนื่องจากมีนักโทษป่วยไปรักษากันไม่มาก ด้านนายวิษณุเครืองาม เผยการขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณชินวัตร เรื่องยังมาไม่ถึงรัฐบาล ลั่น เอกสารหน้าเป็นปึก แถมเป็นภาษาอังกฤษ ต้องให้เวลาหน่อย เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณียื่นขอพระราชทานอภัยโทษ ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ว่าตอนนี้เรื่องยังมาไม่ถึงตน เลยยังไม่อยากตอบอะไร เขาอาจจะยื่นแล้วก็ได้ แต่ยังมาไม่ถึงรัฐบาล ตนก็เห็นใจว่าถ้ายื่นแล้ว กระทรวงยุติธรรม ก็ต้องตรวจสอบอะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะหลักฐานทางการแพทย์ ตอนนี้เอกสารมีอยู่หนาเป็นปึกเลย และเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น ก็ต้องไปเดือดร้อนคนที่แปลกันอีก ดังนั้นต้องให้เวลาเขาหน่อย นายวิษณุกล่าว นายวิษณุกล่าวว่า ทางนี้ กระทรวงจะต้องแนบเอกสารทางการแพทย์ โดยเมื่อกระทรวงยุติธรรมพิจารณาเสร็จแล้ว จึงจะส่งมาที่รัฐบาล